ประกาศ ตอนนี้เรากำลังจะเข้าสู่ภารกิจที่3นะครับ เป็นการทำผ้ามัดย้อมสีจากป่าชายเลนนะครับ การตัดสินนั้นก็ขึ้นอยู่กับผมนี่แหละ เคยทำได้ถูกใจผมให้ชนะนะ เริ่มได้
RC ที่ 3 แข่งกันทำผ้ามัดย้อมจากป่าชายเลน ใครที่ทำได้สวย ถูกใจกรรมการจะเป็นผู้ชนะและสามารถสอบถามข้อมูลจากเจ้าหน้าที่ได้เลย
เหมือนจะเล่นของไงไม่รู้
ได้ลงน้ำเลยค่ะ
เสร็จแล้วค่ะแทนแทนแทนอุ้ยของเจ๊สวยอ่ะ
ของเจ๊สวยกว่า
ของเจ๊สวยกว่า
ของน้องสวยกว่า
ของฉันสิดูสิ
ไม่
หยุดหยุดหยุดเลยนะ ทุกคนเนี่ยทำได้สวยเหมือนกันเลย แต่ถ้าว่าดูการตัดสินของการทำผ้ามัดย้อมเนี่ยเขาถือการมัดเป็นหลัก ถ้ามัดมันได้ลวดลายที่ชัดเจนเนี่ยถือว่าเป็นผู้ชนะนะ
เอ๊ะ ไม่เป็นไรค่ะ เอาไปซับน้ำตา โอเคค่ะ ซับน้ำตาตัวเอง
คุณแม่ ผลิตภัณฑ์จากป่าชายเลนเป็นยังไงบ้างนะคะ
ก็ไปได้ดีนะคุณลูกขาปีที่แล้วนะคะ ก็ได้มาสอนชาวบ้านทำเรื่องผลิตภัณฑ์ป่าชายเลน
ค่ะ
ก็มีอยู่ 2-3 อย่างจากสมุนไพรป่าชายเลนคือสมุนไพรทำสบู่เหงือกปลาหมอ แล้วก็ชาใบกรูยาดมยาหมองจากเหงือกปลาหมอ
ค่ะ
ก็สินค้าก็ไปได้ดี ชาวบ้านก็ตอบรับดี เป็นอาชีพเสริมได้ดีมากเลยอ่ะปีนี้ก็เลยส่งเสริมอีกอย่างหนึ่งก็คือผ้ามัดย้อมจากเปลือกกงกลางก็วันนี้ก็ได้มาสอนชาวบ้าน
ค่ะ ค่ะ
ก็ชาวบ้านตอบรับดีนะคะ เป็นผ้าเช็ดหน้าผ้าพันคอแล้วยังมีเสื้อยืด ซึ่งเราก็ย้อมผสมสีระหว่างต้นเปลือกกงกลางกับครามกับพวกอัญชันอะไรอย่างนี้ค่ะ พยายามเอาสมุนไพรมาช่วยใช้เพื่อเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมค่ะที่เราเอาเทคนิคใหม่ๆจาก
ทันสมัยเลย
วิทยากรท่านหนึ่งนะคะ คุณครู
คุณคร
สุริยามาช่วยสอน
ูคุณครูสวยค่ะ
คุณครูคนนี้ได้โอท็อปเกี่ยวกับผ้ามัดย้อมของตำบลหงาวด้วยค่ะ
สวยและใจดี
แล้วก็มาสอนชาวบ้านในการทำมัดย้อม เทคนิคต่างๆในการมัดการเป็นลายดอกต่างๆนะคะ คุณครูก็ได้มาช่วยสอน ก็ขอบพระคุณมากค่ะ
RC ที่ 3 คุณเอได้ไปอีก1คะแนน
โอเคไหม
พร้อมไหมพร้อมไหม
พร้อมค่ะ
พร้อมไหมครับ
พร้อมค่ะ
ฐานนี้ท่านจะต้องพายเรือคายักแข่งกัน
RC ที่ 4 แข่งพายเรือคายักที่เส้นชัยมีกระปุกกะปิแขวนอยู่ ใครที่ถึงเส้นชัยก่อนให้นำกระปุกมาเปิดออก อ่านข้อความที่อยู่ข้างใน และสามารถสอบถามข้อมูลจากเจ้าหน้าที่ได้เลย
พร้อมไหม
พร้อมค่ะ
หนึ่ง ไป
ไปแล้ว
ออกจากเขตปล่อยตัวกันไปแล้วนะครับ เราจะมาลุ้นกันว่า น้องหนิง น้องเอ๋ใครจะเข้าเส้นชัยก่อนกัน
มาเร็ว
นำมาแล้วครับนำมาแล้วครับน้องหนิง
ไหนอะกระปุกอยู่ไหนอะ จ้าโอ้
แต่อ้าว ออกไปไหนล่ะนั่นโดนมนต์ดำจากเรือลำนั้นล่ะครับ นะ พริบตาเดียวน้องเอ๋ก็เข้าวินไปเรียบร้อยแล้วล่ะครับ
กิจกรรมที่ชุมชนเกาะเหล่าตอนนี้เป็นยังไงบ้างคะ
ที่เกาะเหล่า ตอนนี้ก็คือเป็นการเริ่มทำท่องเที่ยวครับ กิจกรรมหลักๆ ก็จะมีพายคายักครับ แล้วก็เดินขึ้นไปดูจุดชมวิวของเกาะเหล่า แล้วก็จะมีกินอาหาร แล้วก็ตอนเช้าดูพระอาทิตย์ขึ้นใช่ครับ แล้วก็จะมีโฮมสเตย์
แล้วอาหารที่บอกว่ามีอาหารนี่จะเป็นแบบประมาณแบบไหนคะ
ที่เนี่ยครับก็จะมีกะปิที่ เลื่องชื่อเกือบทุก ๆ เมนูจะมีกะปิเป็นส่วนผสมที่แบบจะเป็นพวกเครื่องแกงเอยหรือว่าเป็นน้ำพริกกะปิคืออาหารของที่เกาะเหล่าอะครับ เราจะกินตามฤดูกาลที่เรา จับสัตว์ทะเลขึ้นมาได้
RC ที่ 4 คุณเอสะสมไปอีก1คะแนน